กราบสวัสดีพี่น้อง พี่น้องมากินตำมั่วน้ำข่อยอืมอันนี้ตำป่ามันตำมั่วอันนี้ตำป่าพี่น้อง อื้อมันนะ ขนมเส้น ข้าวปุ้น แยก อืม สภาพ สภาพพี่น้อง ครับหมู มาเด้อบาบ่อยเอ้ย สาวเอื้อยบาหมีอามาล่ามาเด้อน่ากินทุกคนยูทูบเบอร์ฟังเล่า นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี พรพระสุขุสุขคนมาเด้อพี่น้องตำมั่ว กินน้ำกัน นะคะ ขนมเส้นพี่น้องข้าวปุ้นข้าวปุ้น ขนมเส้นนะจ๊ะ ข้าวเหนียวกับนี่เหรอ อืมแซ่บ แคบหมูเยอะๆ อืม อย่างโทรศัพท์ดัง ขอบความ อืม อืมครับ มีอีปูผัก ปูนา ปูดอง อืม ครับ ค่ายกากมันออกพี่น้อง น้ำเส้น กินน้ำกัน มีผักลวกพร้อมไหมเนาะ ผักลวก ตำป่า ข้าวเหนียวพี่น้อง มีข้าวเหนียวด้วย ฝนตกมาเนี่ยพี่น้อง อืม ยาอบมันเด้อยาอบ กินตำมั่วตำป่า มาผิดมานิด แม่น้องแม่น้องทุกคนนะคะ ทุกท่านเลยน้องยามา หนูเปิ้ลมา น้องกามาด้วยน้องกาเพื่อนบัวเพื่อนบัว ตำมั่วตำมั่วจ้าเพื่อน ยั่วๆจ้ะตำป้าเพื่อนตำมั่ว อืม มา เอฟ ซี ทุกคนนะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี บาวบอย เอฟ ซี สาวเอื่อยอยู่ฟังเล่ามันเด้อพี่น้องทั่วโลกเลยนะจ๊ะมา กินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆ อันพรพาบ่ห่วงกินนะพี่น้องมาเด้อ กินน้ำกันมันถึงแซ่บนะคะ มองเก้ามองเดิมพี่น้องนั่งไล่นะคะ อืม ขนมเส้นพี่น้อง อืม กินน้ำกัน แซ่บ เมื่อนั้นซื้อมาซูโมกินพี่น้อง เหลือแต่ตอนบักพริก กับบักนาว นอกนั้นบ่เหลือพี่น้องนั่งกินหมดนะคะหมูข่อย นั่งมากิน ตำบักหุ่ง ตำมั่ว อืมบักกอก <laughs> มะกอก มะกอกเอาไว้ตำ มะกอกเอาไว้เฮ็ดได้หลายแนวพี่น้อง ก้อยกุ้งก็ใส่ได้ ตำบักหุ่ง แซ่บ เจ้าก้อยกุ้งใส่บักบักกอกให้อย่างแซ่บ นะคะ พานสิบตุ่มพี่น้อง แทนบักนาวได้นะคะแทนมะนาวได้นะคะ ผิวบักกอกก็กินได้เด้อพี่น้อง อืมแต่ภาพมาบ่กิน อันเวลาเราไปกินน้ำพี่น้องหวานหวานนะคะ แซ่บอีหลี มันหวาน อืม ฝากเป็นกำลังใจพรพระในเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ยังแบบเป็นเป็นบ้านหลังน้อยๆหลังบ่ใหญ่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะทุกท่านนะคะ ทั่วประเทศนะคะทั่วโลก ทั้ง เอฟ ซี บาวบอยเพิ่นก็มาให้กำลังใจหลายหลายพี่น้องขอบคุณบาวบอยได้หลายนะคะเครดิตก็คือจากบาวบอยล้วนๆพี่น้องนะคะอันนี้บอกได้คำเดียวเลยว่า เป็น เอฟ ซี บาวบอยนะคะที่เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจทั่วโลกพี่น้องเพิ่นมาทุกหม่องทุกแก่นะคะเพิ่นก็สิมาบอกว่ามาจากช่องนั้นช่องนี้ มาให้กำลังใจให้ขอบคุณบาวบอยได้หลายกับเครดิตจากบาวบอยจริงๆนะฮะนี่มาพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆ ต้องให้เครดิตเพิ่นนะฮะ ถ้าบาวบอยบ่มาเหมือนนั้นเนาะ อันพรพระก็สิ มีอันหมู่บ่หลายพี่น้อง น้อยๆนะฮะ อันนี้เพิ่นตามมาส่วนหนึ่งหนึ่งเด้พี่น้องยังบ่ฮอดครึ่งยังบ่ฮอดเสี้ยวหนึ่งเด้พี่น้อง สามสี่ร้อยคนยังบ่ยังบ่ได้เสี้ยวหนึ่งนะฮะ ของเพิ่นหลายอีหลี เอฟ ซี เพิ่นหลายนะฮะ เพิ่นเป็นบ้านหลังใหญ่นะฮะหลังใหญ่มากนะฮะ ต้องขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ เอฟ ซี พร้อม ที่เพิ่นมาเบิ่งหาเพิ่นเขามาติดตามหาพี่น้อง อย่าลืมเบิ่งอันโฆษณาให้นำแหน่เด้อพี่น้องอืมอย่าข้ามโฆษณากันเด้อ เบิ่งให้จบ โอเคล่ะท่านพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้พรพระขออนุญาต จบไปเพียงแค่นี้เนาะเอาไว้พ้อกัน คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า มากินนำกัน